อ่าแล้วนี่เป็นปลาหมอไทเกอร์นะครับ วันนั้นที่ผม ไม่ได้ล้างตู้เข้ามาปีกว่านะครับไม่ได้ล้างมาปีกว่าแล้วพอล้างออกมามันมีลูกนะครับมันมีลูก เนี่ยจริงๆมันมีอยู่คู่เดียวเนี่ยแหละแล้วออกมามีลูกหลายตัวอยู่ นะครับก็เลย อ่าเกิดความคิดนะครับเออเดี๋ยวลองมาเพาะดูสิมันมันมันพอจะได้ตัวไหมนะครับก็ลองจับเขานะครับแล้วก็แยก ให้มันเป็นคู่นะครับให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวผมก็คิดว่า น่าจะถูกคู่นะ ก็ ไม่รู้นะ <laughs> ผิดถูกยังไงเพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ถูกคู่เนี่ยปลานกแก้วตระกูลเนี้ย ปลาหมอเนี่ยมันเลือกคู่เองนะครับมันเลือกคู่เอง เพราะฉะนั้นเวลามันจะทำรังอะไรพวกเนี้ยมันจะเลือกคู่ของมันเองเพราะว่าถ้าไม่ใช่ปุ๊บมันจะไล่ทันทีแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ผิด นะครับน่าจะถูกเพราะว่ามันชวนกันเข้าไปในถ้ำนะครับ ก็หมายถึงว่าอ่าเขาก็จะเตรียมที่แหละเอาไว้วางไข่กันแหละนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะผมเคยเห็นเขาทำอย่างนี้กันมา แบบสมัยก่อนอะตอนที่ผมซื้อมาคู่หนึ่งอะมันก็ทำกันอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่า อาจจะไม่มันคือไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีลูกนะครับทีแรกๆอะไม่คิดว่ามันจะมีลูกเพราะว่าคิดว่ามันเป็นปลาหมอปลาหมอเนี่ยมันเพาะยากไงเราไม่เคยเพาะเพาะแต่ปลาหางยุงปลาทองอะไรพวกเนี้ย นะเราก็ไม่รู้ว่าลักษณะการผสมพันธุ์มันเป็นยังไงนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือทิ้งไว้แหละผมทิ้งไว้ในน้ำที่มันดำๆขุ่นๆอ่ะเป็นปีนะครับปีกว่าๆนะครับแล้วมาล้างวันนั้นอ่ะก็เห็นกันกับพวก เอฟ ซี แหละครับเห็นกันกับพวกเพื่อนๆนั่นแหละ ลูกมันก็เพิ่มมาได้ประมาณเกือบสิบกว่าตัวได้ถ้าว่าที่มันกว้างกว่านี้ผมคิดว่ามันน่าจะเหลือเยอะกว่านี้นะแต่คราวนี้ที่มันเหลือเท่านี้มันก็เหลือ จำนวนจำกัดจริงๆมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณนี้ก็คงหลบตามซอกหินแล้วก็ อ่าน้ำที่มันดำด้วยมันก็พรางตัวมันก็อยู่รอดกันมาได้ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอาแยกดูเผื่อมันจะได้จำนวนนะแบ่งแบ่งแบ่งกัน นะ เนี่ยก็เลยแยกจำนวนนะครับแล้วก็เอามาจับคู่กันไว้นะครับแต่ผมคิดว่าถูกคู่นะเพราะผมก็ก่อนจับผมก็มองแล้วนะ ว่า ใช่ไหมนะครับผมก็มองแล้วว่าใช่ไหมแล้วจับสองตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งคือไอ้ตัวใหญ่อะไม่ผิดแน่แต่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยจะผิดหรือเปล่าผมไม่รู้ นะผมกลัวมันผิดไง เออผมกลัวว่ามันไม่ถูกคู่ไม่ถูกคู่แล้วมันจะไล่กัดกันผมเคยเห็นแล้วมันไล่กัดกันจนตายเลยนะแต่นี้คิดว่าคงจะไม่คงจะถูกคู่เพราะมันชวนกันเข้าถ้ำนะอืม นะครับชวนกันเข้าถ้ำน่าจะน่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็ ก็ยังไม่รู้นะว่าผลมันจะออกมายังไงนะครับเพราะมี เอฟ ซี บางคนหรือว่าพี่ๆน้องๆบางคนก็คอมเมนต์มาอยากได้นะผมก็บอกว่าเออถ้ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวมันออกลูกมาผมแบ่งให้ฟรีนะ เออแบ่งๆกันไปเลี้ยงเพราะว่าปลาพวกนี้ถ้ามันออกลูกอย่างที่ผมคิดเองอ่ะมันมันออกง่ายอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ต้องออกออกจำนวนจำนวนพอสมควรแหละนะแต่คราวนี้เรื่องเรื่องของเรื่องอ่ะ ตัวมันเล็กผมไม่รู้ว่าลูกมันจริงๆถ้าเผื่อมันอยู่กันสองตัวจริงๆเนี่ย มันจะมีลูกสักกี่ตัวเออมันจะมีลูกสัก ร้อยหนึ่งไหมถึงไหมก็ไม่รู้นะก็ ก็ไม่รู้ก็เลยต้องลองดูไงจับมันแยกเลยนะครับจับมันแยกให้มันอยู่กันสองตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียแล้วผมก็ดูไม่เป็นหรอกอันไหนตัวผู้ตัวเมียนะผมก็อาศัยว่ามันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะแล้วตัวเล็กตัวหนึ่งมันอยู่คู่กันนะด้วยนิสัยปลาที่แบบปลาหมอเท่าที่ผมเลี้ยงมาผมเลี้ยงพวก flower horn เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย หรือปลานกแก้วอะไรแล้วแต่เดี๋ยวเวลามันจะตีไข่เนี่ย คือมันจะจับคู่ของมันเองนะครับแล้วพวกนี้มันจับคู่แล้วจับเลยมันจะไม่เปลี่ยนคู่มันนะครับจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเหมือนปลานกแก้วอะคู่กันมันจับคู่ได้ปุ๊บนกแก้วหมายถึงว่านกแก้วสีแดงนะ พอมันจับคู่กันแล้วมันอยู่กันจนตายเลยนะครับตายกันไม่ข้างเลยนั่นคือปลานกแก้วเนี่ยนิสัยที่ผมชอบของปลานกแก้วเขานะครับคือมันผัวเดียวเมียเดียวเลย ผมก็เลยเอานิสัยปลานกแก้วสีแดงอ่ะเอามาวัดกับไอ้ไอ้ปลาหมอปลาหมอไอ้ไทเกอร์ตัวนี้นกแก้วไทเกอร์เนี่ยว่ามันน่าจะใช่แหละ มันน่าจะจับคู่กันเองนะครับผมก็เลยมานั่งมองตั้งแต่วันที่เปลี่ยนน้ำอ่ะมองว่าคู่ไหนมันอยู่กันยังไงนะครับถ้าสองตัวมันจับคู่กันมันหารังทำเนี่ยผมก็จะเล็งไว้ก่อน นะแล้วก็มาจับไอ้สองตัวนี้ออกมานะครับ ก็เนี่ยเอาออกมาอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมีลูกยังไงออกลูกยังไงคืบหน้าวางไข่เดี๋ยวผมจะมานี่เลย นะครับจะมาอัปเดตให้ดูนะครับจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับก็สำหรับคลิปเจ้า ปลาหมอไทเกอร์นะครับคลิปสองคลิปนี้ก็คือแยกคู่นะครับเพื่อจะเอาลูกนะครับแยกต้องให้เป็นคู่นะครับก็คือแยกเพื่อเอาลูกนะครับ ก็ถ้ามันได้จำนวนได้ได้อะไรยังไง เอฟ ซี ก็คอยติดตามมาแล้วกันนะครับก็จริงๆผมอยากแบ่งปันก็คือแบบแบ่งอะถ้ามันออกลูกมาผมไม่ได้ซีเรียสหรอกถ้าอยู่ใกล้ๆกันถ้ามันได้ลูกมาจริงๆนะ ก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงครับมาเอาไปแบ่งแบ่งแบ่งมาเอากันเองก็แบ่งๆกันไปนะครับ แต่ถ้าแบบว่า เอาให้มันได้ก่อนนะให้มันได้ลูกมันออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เท่านี้นะครับคลิปที่ว่า ผม จากคลิปแรกมาคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของปลาไทเกอร์นะครับก็หวังอยากจะได้ลูกเขานะครับก็ต้องแยกออกมานะครับให้มันเป็นคู่ของมันนะครับจะได้สะดวกมันก็จะได้เลี้ยงลูกง่ายๆนะครับไม่กัดกันไม่ไม่ไม่กินกันนะพูดง่ายๆดีกว่า นะแต่ตอนนี้ยังมีความคืบหน้าแค่ว่าจับคู่เฉยๆชวนกันเข้าถ้ำเฉยๆแต่ว่ายังไม่มีไข่ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีไข่มีอะไรยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับก็มาเป็นพรรคพวกกันนะครับใครที่ชอบปลา <laughs> ชอบอะไรแนวๆนี้เหมือนกันก็นะมาเป็นพรรคพวกกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้กับ Nano OK Fish World นะจ๊ะสวัสดีจ้า